สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ผัดฟักทองใส่ไข่ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำเมนู ผัดฟักทองใส่ไข่ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ฟักทอง กระเทียมสับ ไข่ไก่ น้ำมันหอย น้ำตาล น้ำมันมะกอก เกลือหิมาลายัน เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ กระทะตั้งเตานะครับ เปิดไฟ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ น้ำมันมะกอกนะครับ เล็กน้อย ตามด้วย กระเทียมสับนะครับ แล้วก็ผัดเจียวไปให้ กระเทียมเราเหลืองหอมนะครับ เมื่อกระเทียมเราเหลืองหอมแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ ฟักทองนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ ฟักทอง เข้ากับน้ำมันนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะเติมน้ำเปล่านะครับ ลงไป เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้ฟักทองเรา สุก นิ่มสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้งอบฟักทองมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดฝาหม้อดู ฟักทองเราก็เริ่มที่จะ สุกนิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการ ปรุงรส ผมก็จะเติมนะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลอีริก ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยแบบ โลโซเดียมน้ำตาลนะครับ แล้วก็ใส่เกลือหิมาลายันนะครับ สัก สองหยิบมือ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากันเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำไข่ไก่นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน แล้วก็ปล่อยตั้งไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไข่สุก ขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ สำหรับการทำเมนู ผัดฟักทองใส่ไข่ นี่ก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพอย่างหนึ่งนะครับ น้ำมันที่ใช้ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะครับ น้ำตาลก็ใช้น้ำตาลอิลิก ซึ่งก็ มีประโยชน์นะครับ เครื่องปรุงเราทั้งหมดก็ low sodium low sugar นะครับ ขั้นตอนการผัด ฟักทองใส่ไข่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ สำหรับเมนู ผัดฟักทองใส่ไข่นะครับ ควันฉุยเลยนะครับ น่ารับประทานมาก และนี่ก็คือหน้าตาของ ผัดฟักทองใส่ไข่ เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่จานเสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ